เห็นแดนนี่และก็เบลเกอร์ลี่เบอรี่ค่ะมากับลูกตาลชนทิชาหรือว่าลูกตาลอาสยาม ก็ดูเหมือนว่านี่เป็นอีเวนต์สาวเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นงานแถลงค่ะ เทศกาล Night at the Museum ให้คนทุกวัยได้เข้าถึงพิพิธภัณฑ์ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ จะเป็นวัยไหนบ้างก็ดูจากอินฟลูเอนเซอร์ที่มาเนี่ยแหละค่ะแนนนี่เกอร์ลี่เบอรี่นะคะมาในฐานะตัวแทนกลุ่มครอบครัว เพราะว่าตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วค่ะส่วนเบลเกอร์ลี่เบอรี่มาในฐานะตัวแทนกลุ่มคู่รักนักเที่ยว เพราะว่าเพิ่งแต่งงานไปเมื่อเร็วๆนี้ ส่วนลูกตาลชนทิชาเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่สายรีวิวการท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทำ TikTok แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย นี่เป็นกลยุทธ์ของปีนี้นะคะ อยากให้พิพิธภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการทั้ง 48 แห่ง ตอบโจทย์การเรียนรู้ของทุกวัย สร้างหมุดหมายใหม่ในการท่องเที่ยว ช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีด้วยค่ะ
บอกก่อนเลยค่ะว่าตัวนี้เองเนี่ยเป็นคนชอบพิพิธภัณฑ์มากก็คือโดยปกติเวลาที่เราไปเที่ยวอย่างเงี้ยในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดหรือแม้กระทั่งเราอยู่ในกรุงเทพเองอะค่ะก็จะตระเวนทั่วเลยอย่างเมื่อก่อนที่ที่ชอบไปมากก็จะเป็นของฟ้าจำลองแล้วก็ตอนนั้นก็ไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ไปแบบแต่ละที่แล้วเรารู้สึกว่า
อืม
ตัวนี้เองชอบมากแฟนก็ชอบมากแล้วยิ่งตอนเนี้ยแบบมีลูกก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากที่จะปลูกฝังให้ลูกอะเขาได้แบบได้สิ่งเหล่านี้ไปเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่สนุก คือบางทีการที่เราได้เข้าไปต่างๆเงี้ยความรู้มันซึมเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องมานั่งท่องจำหรืออะไรเลยแล้วก็ทำให้เขาแบบเติบโตมาแบบนั้นเลยยิ่งตอนเนี้ยมีเรื่องของแบบ museum แบบเป็น Night at the Museum อย่างเงี้ยค่ะซึ่งสำหรับนี่เองนี่ตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าเราเคยไปแต่ช่วงกลางวันแล้วช่วงกลางคืนน่ะมันจะต้องแปลกตา
อืม ใช่
สำหรับพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนที่มิวเซียมสยามจัดขึ้นค่ะ ปีนี้ไม่หลุดกระแสเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะคะ แต่เป็นการตีความซอฟต์พาวเวอร์ที่ไทยใช้มาตั้งแต่อดีต นั่นคือช้างค่ะ มิวเซียมเนี่ยชวนดูตั้งแต่อดีตที่ไทยมอบช้างให้ต่างประเทศในฐานะของขวัญนะคะ ช้างที่อยู่บนธงต่างชาติเห็นก็ได้รู้ว่านี่คือธงไทย มาจนถึงปัจจุบันมีกางเกงช้างค่ะ ยังเป็นของที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาไทยใครๆก็ต้องซื้อไปใส่ เป้าหมายสำคัญนะคะ คืออยากให้พิพิธภัณฑ์มีส่วนกันในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เป็นผู้ดูแลต้นทุนทางวัฒนธรรม ที่ใครๆก็สามารถมาเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดได้ค่ะ
จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่จะผลักดันในเรื่องของไทยซอฟต์พาวเวอร์นะคะให้ไปสู่เป้าหมายได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเรานอกจากจะเป็น แหล่งที่เผยแพร่เนื้อหาคอนเทนต์นะคะแล้วเนี่ยเรายังสามารถจะเป็นสถานที่ที่จะนำเสนอนะคะสร้างสรรค์แรงบันดาลใจนะคะให้กับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติได้รู้จักอัตลักษณ์ความเป็นไทยได้เป็นอย่างดีนะคะผ่านงานของพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ทั่วประเทศไทยแม้แต่ทั้งลายผ้าที่เป็นลายช้างนะคะ ทำเสื้อทำกางเกงนะคะที่อย่างศิลปินชื่อดังของเราน้องริซ่าเนี่ยหรือแม้กระทั่งคุณแจ็คสันหวังนะคะที่เป็นศิลปินต่างประเทศเนี่ยก็ชื่นชอบในลายผ้าไทยนะคะที่เป็นรูปช้างนะคะจนส่งเสริมให้ลายช้างเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถทำรายได้ทางเศรษฐกิจในเรื่องของแฟชั่นเครื่องแต่งกายได้อีกด้วย
พิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนที่ร่วมโครงการปีนี้ค่ะ กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ อย่างเช่นหอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมา พิพิธภัณฑ์มายากลหาดใหญ่ค่ะจตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช จังหวัดเชียงใหม่ โดยคุณผู้ชมเองสนใจเนี่ยสามารถดูรายละเอียดนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook Museum Thailand ค่ะ ซึ่งงานจะจัดขึ้น 15 ถึง 24 ธันวาคมนี้ค่ะ